เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ warkyrie แห่งกษัตริยาอีกแล้ว วันนี้นะคะ warkyrie อยู่กันในเกม Duet Night Abyss ค่ะทุกคน วันนี้ warkyrie จะมาสอนทุกคนนะคะสำหรับสายฟรี สอนวิธี craft อาวุธสำหรับสายฟรีนะคะ ทุกคนว่าอยากใช้อาวุธนี้อะพี่ผมอยากใช้อาวุธประจำตัวทำยังไงอ่ะเดี๋ยวติดตามกันไว้นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe แล้วกดติดตามกันไว้นะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าทำยังไงอ่ะก่อนอื่นกด ESC ก่อนนะลูก กดไปที่ shop เนาะ เข้าไปที่ shop นะคะ แล้วก็เลือก Covert นะ อันถูกไหม Covert Commission นะอ่ะแล้วหนูก็เลือกไปที่ Weapons นะคะทุกคน อยากได้อาวุธไหนเลือกอาวุธนั้นนะคะอ่ะอย่างดิฉันวันนี้จะทำเกี่ยวกับ Siren Kit นะ ก็คือจะเป็นหอกอีกชนิดหนึ่งนะคะ ไม่ใช่หอกที่เราใช้เนาะ หอกที่แจกฟรีก็จะเป็นหอกอีกชนิดหนึ่งนะคะ หอกก็จะมี 2 แบบนะคะ การโจมตีก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ทุกคนแล้วแต่ตัวละครแล้วแต่การใช้งานด้วยนะคะ แล้วแต่เราได้ของอะไรมาเนาะอ่ะเราจะซื้ออันนี้นะคะ ในเขาเรียกว่าอะไร ในหอกเนี่ยมันจะมีอันนี้ด้วยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็ต้องเก็บไว้ 1 ชิ้น อันนี้ก็ต้องเก็บไว้ 1 ชิ้นนะคะ ทุกคนแล้วก็ส่วนอันนี้ 1 ชิ้นเหมือนกัน คือซื้อมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเราได้เลยนะ ซื้อมาเราต้องมาสุ่มนะคะอ่ะซื้อมาอ่ะเราจะซื้อสัก3อันอ่ะสมมติซื้อมาสัก3เราจะไปสุ่มสุ่มยังไง ก่อนอื่นเลย เราต้องไปที่ Combat นะคะ กดไปที่ Combat เราจะสามารถชวนปาร์ตี้หรือว่าชวนเพื่อนมาเล่นได้นะคะ กดที่ Commission ค่ะ Commission ก็คืออาวุธนะคะนี่ Covert นะคะใช่ไหมที่เราอ่านเมื่อกี้ Covert Commission นะคะ ก็กดไปเนาะกดไปแล้วเราก็เลือกอันที่เป็น Weapon นะคะ แล้วเราก็เลือกด่านที่เราจะเล่นเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราจะเล่นด่านนี้ให้ดูนะคะ ทุกคนแล้วก็กด match นะคะ ใครที่ไม่มีเพื่อนก็หาเพื่อนไปนะคะ ทุกคนแล้วก็มาเลือกอันนี้นะคะ จะเป็นการสุ่มนะ มันจะมีของแบบ 3 ระดับนะ มีระดับเกลือ ระดับเกลือน้อย และระดับของ rare งงไหม มี rare แล้วก็ไล่ลงมานะคะ ขอให้ได้อันนี้ 1 ชิ้นนะ blueprint 1ชิ้น แล้วก็อันนี้ 1 ชิ้นนะคะ blade 1ชิ้น แล้วก็ glyph เนาะ1ชิ้น คือตอนนี้เรากำลังหา blade เนาะ blade Siren Kit อยู่นะคะอ่ะเราก็กด confirm นะคะ จะเป็นการสุ่มนะคะ ตอนนี้เราก็หาห้องไปก่อน
사마엘, 나의 부름에 응답해줘!
มาค่ะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกมแล้วมา
이 정도면 우리도 혼 좀 났겠지? 빨리 돌아가자. 보스가 우릴 기다리고 있다고.
อ่ะอันนี้ก็คือเรายังไม่ได้ blade Siren Kit นะคะ ทุกคนที่เราหาอยู่ก็คือ blade Siren Kit เนาะโอเคยังไม่ได้แล้วก็กดหาต่อนะคะ
보스가 우릴 기다리고 있다고.
โอ้ยกูได้บูปินนี่นะคะทุกคนแล้วเราก็ได้บูปินมาแล้วเห็นไหมบูปินจะหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ สีทอง กูต้องการ blade กูไม่ได้ต้องการของ rare อีควาย
일 레님 감사합니 다 라고 해. 빨리 가 우릴 기 다리고 있다고.
จะอะไรละ yes กูได้แล้ว นี่นะคะ นี่นะคะ ทุกคนเราได้ blade แล้ว กูได้แล้ว กูได้ blade แล้วนะคะ ทุกคนนี่นะคะ confirm มาค่ะทุกคนเราก็ได้ Siren Blade เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปที่บ้านคนนี้นะคะ บ้านคนนี้จะมีเด็กคอยซ่อมของคอยตีของอยู่ หรือว่าเราจะกด ESC กดคำว่า Forge แค่นี้ก็ได้นะคะ ก็กด Forge เนาะเราก็ได้มาแล้วนะคะ ทุกคนนี่นะคะ Blade อันนี้แล้วก็บูปรินนะคะ และต่อไปเราขาดอะไร เราขาดอันนี้นะคะ ทุกคนนี่อะไรเนี่ย Sharpening Potion นะคะที่เราต้องการเนาะเราก็ไป craft นะคะ เขาต้องการอะไร เขาต้องการอันนี้นะคะ ผงเหลืองเนาะ gold sand นะคะ ก็คือ ทะเลทองเนาะทรายทองเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะคิตตันแล้วก็อาวุธปืนสักอย่าง แล้วก็ coolant นะ ก็สิ่งที่เราหาเนี่ยก็คือเราสามารถกดตรงนี้คำว่า forge หาได้นะคะ ว่าเราต้องการอะไรเขาต้องการอะไร อันนี้จะได้รับจากการฟาร์มเนาะ อันนี้ก็จะได้รับจากการฟาร์มลง dungeon อะไรก็ตีมอนเนี่ยจะได้จะ drop แน่นอน ส่วนเหรียญหาจากไหนนะคะ เหรียญเนี่ยจะหายากนิดนึงนะคะ ในการ มาเล่นโหมดนี้นะคะ ทุกคนในเล่นโหมดนี้นะคะ เราจะได้ทั้งหมด 9 เหรียญนะคะ ถ้าเวล 50 เวล 40 จะได้แค่ 6 เหรียญนะ แต่ถ้าเราเนี่ยใช้คัมภีร์นะคะ warkyrie เนี่ยใช้คัมภีร์เนาะ ก่อนเล่นเกมเนี่ยมันจะให้เลือกคัมภีร์นะคะ มี drop 100% 200% 400% 800% ถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะลองไปเลือกกันดู เราเลือก 800% มานะคะ เลือก 800%เนี่ยมันจะ drop อยู่ที่ประมาณเกือบ100เหรียญเลยนะทุกคนประมาณ 70 เหรียญ 80 เหรียญเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้เยอะๆเนาะสำหรับกองทัพก็ไป drop มาที่เรียบร้อยนะ ก็ลองไปเล่นกันดูนะคะ แล้วก็อันนี้ต่อมาเป็นอันนี้ใช่ไหม พวกตัวนี้ก็คือได้มาจากฟาร์มทั้งนั้นเลยค่ะ มาจากฟาร์มทั้งนั้นเลย พวกเนี้ยเนี่ยฟาร์มหมดเลย ฟาร์ม dungeon นู่นนี่นั่นเนาะสารพัดสุกดิบอ่ะส่วนคิตตันก็เหมือนกันนะคะ ได้จากการฟาร์มแล้วก็ไปหาเหรียญมานะคะ เหรียญก็บอกไปแล้วว่ามาจาก map นั้นนะคะ ทุกคน ก็คือ map เนี้ย มันจะเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครแบบไม่ไหวแล้วก็คือพอหยุดแค่นั้นนะคะ ทุกคนประมาณนี้อ่ะมีอะไรที่เรา craft ต้อง craft เนาะเราต้อง craft 2อย่างเนาะก็คือก่อนอื่นเลยเราต้องการอันนี้2ชิ้นเนาะเราก็เลยเลือกที่จะเอาอันนี้นะคะ อันนี้เขาต้องการทั้งหมดเท่าไหร่3ชิ้นเนาะเราก็ไป craft มาเรามี3สมมุติเราได้ครบแล้วใช่ไหมเราก็ไปหาอ่ะเขาต้องการทั้งหมด2ชิ้นใช่ไหมอีผงวิเนี่ยอันเนี้ย2ชิ้น เราก็ต้องไปหาอันนี้เพิ่มอีก1อย่างละ1โอเคอย่างละ1ทุกคนเราก็ไป craft รออ่ะอย่างละ1นะฮะอันนี้1อันนี้1นะคะแล้วก็ส่วนผงอันนี้เขาต้องการ12เนาะเพราะว่าใช้2ชิ้นก็คือคูณ2ไปเลยแล้วก็เพิ่มอีก6เพิ่มไปปึ้ง1ชั่วโมงอ่ะทุกคนเดี๋ยว craft อะไรเสร็จ เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะอ่ะมาค่ะทุกคนเราก็เตรียมของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือมีนี่2อย่างเนาะและนี่1อย่างแล้วก็นี่1อย่างที่เขาต้องการเนาะแล้วก็มีบูปรินนะคะ ก็คือ Silent Kid หอกใหม่ของเรานั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือเราจะทำการเปลี่ยนหอกแบบจึงๆเลยนะคะเราไม่ได้อยากได้หอกแจกฟรีเนาะนะคะ ก็อันนี้นะคะก็ 280,000 นะคะสำหรับการตีของ craft เนาะแล้วก็3ชั่วโมงในการรอของนะคะ ก็ตีไปเลยค่ะ ปึ้งนี่นะคะ ตีเสร็จแล้วมันช้าไปค่ะคุณนาก็ speed ไปเลยค่ะปึ้ง เสร็จแล้วค่ะ ทุกคนก็ได้ใส่เลนขีดแล้วนะคะ ทุกคนเน่ หอกใบของดิฉันเองค่ะคุณนาค่ะ เลิศไหมล่ะเน่แล้วเราก็ได้หอกแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน หอกนี้เราก็ทำการใส่เลยค่ะ
사 마엘, 가자!
อุ้ยอัปเกรดก่อนเลยทุกคนให้ตื่นตาตื่นใจไปเวล20เลยค่ะ แน่ไม่พอแล้วค่ะทุกคน ไปอีกค่ะ
사마엘, 나 또 강해졌어.
ไปอีกค่ะ
그 짜증나는 녀석들을 지키는 거야.
ไปอีกค่ะ นี่เอ้า หมดแล้วทุกคนโอ้ยหมดไวมากนะคะอ่ะก็ได้แค่30เวลเน่นะคะ ปึ๊บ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 นี่เอาอันนี้ไม่เกี่ยว นี่ปึ้งปึ้งปึ้งมาค่ะทุกคนเอาละค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างค่ะกับการสอนวิธีครับรับ skin ฟรีเอ้ยไม่ใช่ รับอาวุธฟรีนะคะ หวังว่าจะเป็นเทคนิคแล้วก็เป็นหลาย ๆ อย่างให้ทุกคนเข้าใจได้แล้วก็เรียนรู้ได้นะคะสำหรับการ craft ก็ถ้าใครไม่เข้าใจก็ลองย้อนกลับไปดูใหม่อีกซ้ำๆนะคะทุกคนเอาละค่ะ ลาไปแล้วนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ หวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับ craft อาวุธหรือตัวละครไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจุ๊บ